สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม เรามาเริ่มข่าวเช้า chelsea ด้วยที่ข่าวนี้ ตามรอยไอดอลนะ ซิลวาตั้งเป้าขอเลียนแบบมัลดินี่ โดยติอาโก้ ซิลวากองหลังจอมเก๋า chelsea ขอเดินตามรอยเท้าไอดอลเปาโล มัลดินี่ ที่อยู่ค้าแข้งยาวนานกว่าถึง สี่สิบ ปี ระบุทุกวันนี้พยายามดูแลตนเองทั้งเรื่องของการออกกำลังกาย และโภชนาการอาหารเพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ได้ โดยทางติอาโก้ ซิลวาเซนเตอร์แบ็กชาวบราซิเลียนของ chelsea ตั้งเป้าขอโลดแล่นอยู่ในวงการลูกหนังจนกระทั่งอายุ สี่สิบ ปี เหมือนกับทางเปาโล มัลดินี่ตำนานนักเตะปีศาจแดงดำเอซีมิลาน และก็ทีมชาติอิตาลีที่เล่นฟุตบอล จนอายุปาไปเกือบ สี่สิบ ปี โดยสายลูกหนังสีคราม chelsea ปัจจุบันอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่เจ้าตัวเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดนับตั้งแต่ที่ย้ายจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงมาเล่นถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แบบฟรีเอเจนต์เมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบ โดยซิลวาซึ่งยิงไป ห้า ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด หกสิบเก้า เกมให้กับทาง chelsea มีโอกาสได้สัมผัสแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา เพิ่งจะขยายสัญญาฉบับใหม่กับทีมไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบสาม อย่างไรก็ตามนักเตะตั้งเป้ามาว่าจะอยู่ในวงการลูกหนังให้นานที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เหมือนกับทางมัลดินี่ไอดอลของเขาที่ตอนนี้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคเอซีมิลานในครั้งนี้ เดี๋ยวเขาได้บอกว่าผมหวังว่าผมเนี่ยจะสามารถทำได้เหมือนกับทางมัลดินี่นะที่ทำเอาไว้กับทางมิลาน ซึ่งเขานั้นเล่นได้จนถึงกระทั่งอายุ สี่สิบ ปี หรือ สี่สิบเอ็ด ปี นั่นเป็นแผนของผมที่ทำในอนาคต และผมเตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับสิ่งนั้นอยู่แล้ว เมื่อตอนที่คุณยังหนุ่มยังแน่น คุณคิดว่าคุณเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ผมลงสนามหนึ่งเกมต่อวันจากนั้นก็พักฟื้นร่างกายได้เร็วเป็นอย่างมาก แต่ขณะที่ปัจจุบันเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูเหมือนจะไม่มีพอนะฮะสำหรับการฟื้นฟู คุณต้อง active อยู่เสมอ และก็พยายามเร่งความเร็วด้วย วิธีการฟื้นฟูร่างกายแบบใหม่นี้ จะได้กลับไปลงสนามกันอีกครั้ง ผมมีหลายๆอย่างที่ทำที่บ้าน เช่นการฝึกกายภาพในครั้งนี้ ตอนนี้ผมเองก็ยังมีไอดอลที่ดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนนะฮะ คุณต้องเติมพลังด้วยสิ่งต่างๆมากมายให้กับตนเอง ไม่ใช่เอาสิ่งแย่ๆเข้าไปในร่างกาย นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ผมต้องทำเพื่อจะให้ผมจะได้ปรับกระบวนการการฟื้นฟูร่างกายให้เหมาะสม ซึ่งสำหรับผมแล้วมันจำเป็นต้องทำให้เร็วที่สุดในครั้งนี้ ทางนี้มัลดินี่ค้าแข่งกับทางมิลานยาวนานกว่าสโมสรเดียว โดยลงสนามไปทั้งสิ้น เก้าร้อยสอง เกม ในช่วงระหว่างปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ถึงปี สองพันเก้า จากนั้นเขาตัดสินใจแขวนสตั๊ดในวัย สี่สิบเอ็ด ปี และในช่วงที่ค้าแข้งเจ้าตัวนั้นก็คว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาเจ็ดสมัย และก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือยูโรเปียนคัพห้าสมัย รวมทั้งติดทีมชาติอิตาลีอีก หนึ่งร้อยยี่สิบหก เกมในครั้งนี้ พยอดแข้งขมองเพชร สิบ นักเตะฉลาดเป็นกรด โดยการเป็นนักฟุตบอลอาชีพบางครั้งก็มักจะเลิกสนใจเรื่องการศึกษาหาความรู้ เพราะสมาธิทั้งหมดทุ่มเทกับการค้าแข้ง โดยเหตุนี้พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งอื่นใด นอกจากสิ่งที่จะช่วยพวกเขาประสบความสำเร็จในสนาม โดยผู้เล่นระดับชั้นนำส่วนใหญ่จะไม่มีทางเจอสมการพีชคณิต หรือสามารถบอกคำนามจากคำคุณศัพท์ได้ อย่างไรก็ตามนักฟุตบอลมีอนาคตการค้าแข้งในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้พ่อค้าแข้งบางคนนั้นเลือกที่จะพัฒนาทักษะด้านอื่นๆ โดยเฉพาะเรื่องการศึกษา เพื่อให้พวกเขาสามารถประสบความสำเร็จได้หลังจากแขวนสตั๊ดไป ด้วยเหตุนี้เองทาง Daily Star สื่อในอังกฤษได้นำนักเตะนะฮะหรือว่าตัวอย่าง สิบ นักฟุตบอลอาชีพที่มองการไกล และก็รู้จักศึกษาหาความรู้เพื่อจะพัฒนาตนเอง เมื่อถึงเวลาที่พวกเขาต้องอำลาวงการลูกหนังไป ในกรณีเริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันซิมง มิโยเร่ นายดันชาวเบลเยียมยุติชีวิตที่สวยงาม หก ปีกับทาง Liverpool หลังจากที่เขาโดนดรอปเป็นตัวสำรองนับตั้งแต่ที่ทางกุนซือเจเกนคล็อปคว้าตัวอลิสันเบเกอร์มาร่วมทีม ปัจจุบันมิโยเร่เนี่ยเฝ้าเสาให้กับทางคลับบรูซสโมสรในบ้านเกิด แม้ว่าเจ้าตัวจะโลดแล่นอยู่ในวงการลูกหนังมานาน แต่เขาก็ยังมีวางแผนเพื่อเตรียมความพร้อมหลังเลิกเล่น เมื่อทางมิโยเร่เรียนจบปริญญาตรีด้านกฎหมาย และก็รัฐศาสตร์ในครั้งนี้ ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นคลาร์ก คาวริส โดยอดีตกองหลังระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ชื่อมาว่าเป็นนักฟุตบอลที่ฉลาดที่สุดในอังกฤษเมื่อปี สองพันสอง โดยเขาได้เกรด เอ สิบ ตัวจากหลักสูตร จี ซี เอส อี หรือวุฒิการศึกษาที่ทางประเทศอังกฤษใช้ในการสอบและนำไปต่อยอดมหาลัย จากนั้นก็เรียนหลักสูตรคณิตศาสตร์และการเมือง โดยอดีตกองหลังยุงทองบริดจ์ยูไนเต็ดคนนี้ และก็แตนอารวาสคนนี้นะฮะ จบปริญญาตรีหลักสูตรการเขียนและกระจายเสียงด้านการกีฬาที่มหาลัยสแตมฟอร์ดเชียร์ในครั้งนี้ จะมาคนที่สามก็จะเป็นโซเครติส โดยทางโซเครติสตำนานกองกลางเชิงสูงทีมชาติบราซิล ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักฟุตบอลระดับอัจฉริยะ โดยชื่อของเขาถูกตั้งชื่อขึ้นตามนักปราชญ์ชาวกรีซ และแน่นอนว่าชื่อนี้ช่างเหมาะกับเขาซะเหลือเกิน โดยทาง The Doctor หรือคุณหมอลูกหนัง เป็นอีกฉายาที่เขาได้รับเนื่องจากความสำเร็จในการจบปริญญาด้านการแพทย์ และยังเคยไปศึกษาประเทศไอร์แลนด์ นอกจากนี้โซเครติสเนี่ยยังเป็นคอลัมนิสต์ให้กับหนังสือพิมพ์ในดินแดนแซมบ้าที่จะเขียนในเรื่องของเศรษฐกิจและการเมือง คนต่อมาก็จะเป็นโรเมลู ลูกากู นับตั้งแต่ที่หวนกลับมาเล่นกับทางเชลซีด้วยค่าตัวถึง เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโรเมลู ลูกากูคนนี้ก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งนั้น แถมเมื่อเร็วๆนี้เขาก็ตกเป็นประเด็นอีกรอบเมื่อดันออกมายอมรับนะฮะว่ายังคงรักอินเตอร์มิลาน แต่เรื่องที่โดดเด่นนอกเหนือจากเกมลูกหนังก็คือ เขามีความสามารถในเรื่องของภาษากาย โดยสามารถสื่อสารได้ถึง ห้า ภาษาอย่างคล่องแคล่ว ได้แก่ภาษาอังกฤษ สเปนิช ดัช ฝรั่งเศส และก็โปรตุเกส นอกจากนี้ยังสามารถพูดภาษาเยอรมนี อิตาลี และก็ซาราเวฮี อีกด้วยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้น บิ๊กบรอมยังจบปริญญาตรีด้านการท่องเที่ยว และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกันอีกด้วย ต่อมาก็จะเป็นกาเรนจอห์นสัน โดยกาเรนจอห์นสันประสบความสำเร็จกับการเล่นกับทาง Liverpool และก็ทีมชาติอังกฤษในช่วงต้นยุค สองพัน แต่เขายังมีเรื่องน่าประทับใจมากกว่านั้น เพราะเจ้าตัวเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้ในขณะที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพไปอีกด้วย ซึ่งฟูลแบ็กเลือดผู้ดีใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงต่อวันในการศึกษาด้านปริญญาทางคณิตศาสตร์ที่มหาลัยดิวันยูนิเวอร์ซิตี้ระหว่างที่ฝึกซ้อมและก็เล่นฟุตบอลด้วยนะ ต่อมาก็จะเป็นควนมาต้า หนึ่งในนักฟุตบอลที่ได้ชื่อมาว่ามีมันสมองปราดเปรื่องในเกมลูกหนัง นั่นก็คือควนมาต้า ซึ่งเขามักจะสร้างผลงานชั้นยอดหลายต่อหลายครั้ง ตอนที่เล่นกับทางสิงครามเชลซี และปีศาจแดงแมนยู นอกจากความฉลาดของเขาในเกมลูกหนังแล้ว ยังเป็นคนที่เรียนเก่งเป็นอย่างมาก ทั้งจบปริญญาตรีด้านการสื่อสารมวลชนในกรุงมาดริด และจบปริญญาวิทยาศาสตร์การกีฬา กับปริญญาด้านการเงินในช่วงที่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ด ต่อมาก็จะเป็นจอร์โจ คิเอรินี โดยประกันหลังจอมแกร่งจากทางม้าลายจูเวนตุสมีศักยภาพคล้ายๆกับทางมาต้า โดยคิเอรินีคนนี้เป็นคนที่แข็งแกร่งและดุดันมาโดยตลอดในอาชีพนักเตะ อย่างไรก็ตามแนวรับทีมชาติอิตาลีคนนี้ยังมีความสามารถด้านการศึกษา เมื่อเขาจบปริญญาสองใบด้านเศรษฐศาสตร์และการพาณิชย์ที่มหาลัยแห่งเมืองตูรินเมื่อปี สองพันสิบ และจากนั้นก็ได้รับปริญญาด้านธุรกิจจากสถาบันเดียวกันเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด คนต่อมาก็จะเป็นดักแคนวัตเมอร์ สำหรับอีกหนึ่งนักเตะอย่างทางดักแคนวัตเมอร์ก็ไม่ธรรมดาในเรื่องของการเรียนและการศึกษา โดยเขาจบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านเศรษฐศาสตร์และก็การบริหารธุรกิจในช่วงที่ยังเล่นให้กับทางแมวดำซันเดอร์แลนด์ หลังเขาย้ายจากทางมหาลัยแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ไปที่มหาลัยนิวคาสเซิลเพื่อที่จะได้ทำการศึกษาต่อจนจบหลักสูตร ต่อมาก็จะเป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์หลังจากแขวนถุงมือไปในปี สองพันสิบเอ็ด ตำนานโกแมนยูตัดสินใจเข้าศึกษาหาความรู้ระดับมหาลัยทันที โดยฟานเดอร์ซาร์นั้นจบปริญญาตรีด้านการกีฬาและบริหารแบรนด์ ซึ่งอดีตนายด่านทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้เรียนที่สถาบันโยอันครัม จากนั้นเจ้าตัวก็ได้ใช้วิชาความรู้จึงได้เข้าไปมีบทบาทฐานะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม และปัจจุบันก็ได้ดิบได้ดีเป็นถึงท่านประธานบริหารสโมสรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็จะเป็นผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ด โดยแฟนบอลเอฟเวอร์ตันคาดหวังอย่างยิ่งมาว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยจะช่วยทัพทอฟฟี่สีน้ำเงินอยู่รอดปลอดภัยในศึกอาพรีเมียร์ลีกโดยเหล่าสาวกเอฟเวอร์โตเนียนเชื่อแบบนั้นเนื่องจากพวกเขาเชื่อมาว่าแลมพาร์ดเป็นคนที่มีมันสมองในการบริหารอย่างยอดเยี่ยมเพราะมีการรายงานมาว่าตำนานมิดฟิลด์เชลซีรายนี้มี ไอ คิว สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะจากการทดสอบโดยสถาบันเมนซ่าในประเทศอังกฤษซึ่งถือเป็นนักเตะยุคสมัยใหม่ที่ฉลาดที่สุดในโลกและนับเป็นคนที่มี ไอ คิว สูงเฉลี่ยเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกใบนี้โดยอยู่ในระดับใกล้เคียงกับทาง ไอ คิว ของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่มี ไอ คิว สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ไอ คิว เลยนะ และข่าวเชลซีในช่วงเช้านี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ